คุณคงรู้จักเจมส์ บอนด์มหากาพย์ภาพยนตร์อันโด่งดังที่ผู้คนพูดถึงไปทั่วโลก ซึ่งก็มีทั้งพูดถึงในเชิงบวกและเชิงลบ และในวันนี้ครับ เราจะพาคุณมาพบกับ 10 ข้อถกเถียงและดราม่าเกี่ยวกับเจมส์ บอนด์ที่คุณอาจไม่เคยรู้ อันดับที่ 10 เหยียดสีผิว นักแสดงโรเจอร์ มัวร์คือผู้ที่รับบทเจมส์ บอนด์เป็นคนที่ 3 เขามีโอกาสได้เคยแสดงบทนี้ไปถึง 7 ภาค ซึ่งก็มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ความคิดเห็นของเขาได้กลายเป็นดราม่า เนื่องจากเคยมีนักข่าวไปถามความคิดเห็นของเขาเกี่ยวกับนักแสดงที่จะมารับบทเป็นเจมส์ บอนด์คนต่อไป ซึ่งในเวลานั้นโรเจอร์ มัวร์ตอบกลับไปว่านักแสดงอีดริส อัลบาไม่สมควรจะรับบทเจมส์ บอนด์เพราะผู้ที่จะมารับบทเป็นตัวละครเจมส์ บอนด์นั้นควรจะต้องเป็นนักแสดงชาวอังกฤษแท้ๆเท่านั้น และด้วยคำตอบนี้ก็ได้ทำให้เกิดดราม่าขึ้น เนื่องจากคำว่าชาวอังกฤษแท้ๆที่เขาพูดออกมานั้น ผู้คนมองว่าเป็นการเหยียดสีผิวของนักแสดงอีดริส อัลบานั่นจึงได้ทำให้กลายเป็นดราม่าลุกลามใหญ่โต จนทางโรเจอร์ มัวร์ต้องออกมาอธิบายว่าสิ่งที่เขาพูดนั้นไม่ได้หมายถึงสีผิว แต่ตัวเขาหมายถึงสัญชาติต่างหาก แต่ถึงอย่างนั้นผู้คนก็ยังคิดว่าคำพูดนี้ไม่เหมาะสมอยู่ดี เพราะมันคือการไม่ให้เกียรตินักแสดงคนเก่าๆที่เคยรับบทเป็นเจมส์ บอนด์มาก่อน เนื่องจากไม่ใช่ทุกคนที่จะมีสัญชาติอังกฤษ อย่างเช่นนักแสดงชอน คอนเนอรี่ชาวสกอตแลนด์ที่ตัวเขาเป็นนักแสดงคนแรกสุดที่เข้ามารับบทเจมส์ บอนด์ อันดับที่ 9 ไม่ใช่บุคคลตัวอย่าง เจมส์ บอนด์นั้นเป็นตัวละครที่แฟนๆชื่นชอบมาโดยตลอด เขาเป็นชายที่มีความเท่ มีเสน่ห์น่าค้นหา มีความโรแมนติก และมีความเก่งกาจเป็นอย่างมาก จนทำให้มีแฟนหนังมากมายยกเอาตัวละครเจมส์ บอนด์นี้เป็นแบบอย่าง แต่ถึงอย่างนั้นนักแสดงแดเนียล เครกผู้รับบทเป็นเจมส์ บอนด์คนล่าสุดกลับไม่คิดแบบนั้น โดยเขาได้เคยให้สัมภาษณ์กับ The Hollywood Reporter ว่าเจมส์ บอนด์นั้นไม่ใช่ผู้ชายเจ้าเสน่ห์น่าหลงใหลเลยสักนิด เขาเป็นเพียงแค่ผู้ชายที่รักตัวเองแบบสุดๆ อีกทั้งภาพลักษณ์ที่ดูห้าวหาญของเจมส์ บอนด์นั้น มันก็คือสิ่งที่ผู้เขียนบทต้องการให้เป็นเท่านั้น อันดับที่ 8 ไบเซ็กชวล เจมส์ บอนด์ในภาค Skyfall นั้นถือได้ว่าเป็นการกลับมาครั้งยิ่งใหญ่ของภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์เรื่องนี้ ซึ่งก็มีอยู่ฉากหนึ่งที่ตัวร้ายภายในเรื่องอย่างซิลวาได้สอบปากคำเจมส์ บอนด์ด้วยคำพูดยั่วเย้าประกอบกับกิริยาท่าทางที่แสดงออกมา มันก็ทำให้ผู้ชมรู้สึกว่าเขาต้องการมีอะไรกับเจมส์ บอนด์อีกทั้งเจมส์ บอนด์ในฉากนั้นก็ได้พูดออกมาว่าอะไรทำให้คุณคิดว่านี่คือครั้งแรกของผม มันก็ยิ่งทำให้ผู้ชมถึงกับคิดมากและเกิดเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ตัวละครเจมส์ บอนด์ว่าในเวลานี้เป็นไบเซ็กชวลหรือไม่ ซึ่งทางผู้เขียนบทอย่างจอห์นโลแกนก็ได้ตอบว่าจุดประสงค์หลักของฉากนี้ก็คือการให้ผู้ร้ายอย่างซิลวาทำการกดดันและทำให้เจมส์ บอนด์เกิดความรู้สึกอึดอัด ซึ่งมันก็คือการนำเสนอในรูปแบบใหม่ๆที่ไม่ใช่การใช้คำขู่ในรูปแบบเดิมๆแต่ถึงอย่างนั้นในประเด็นคำถามที่ว่านี้ก็ไม่มีทั้งการตอบรับที่ชัดเจนและไม่มีการปฏิเสธที่ชัดเจนจากนักแสดงและทีมงานเช่นเดียวกันนั่นจึงได้ทำให้แฟนหนังบางส่วนคิดไปถึงทฤษฎีและความเป็นไปได้ใหม่ๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคต อันดับที่ 7 จาก 1 กลายเป็น 2 ในอดีตนั้นผู้เขียนนวนิยายเจมส์ บอนด์อย่างนายเอียน เฟลมิงนักเขียนบทภาพยนตร์อย่างนายแจ็คไวติ้งแฮมและผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์อย่างนายเควินแมคคอรีได้ร่วมมือกันเพื่อที่จะสร้างเจมส์ บอนด์ภาคหนึ่งขึ้นมาแต่ทว่าถึงแม้ว่าจะมีการเขียนบทภาพยนตร์แล้วแต่ด้วยปัญหาบางประการก็ได้ทำให้ตอนนั้นไม่มีการถ่ายภาพยนตร์นี้ขึ้นมาจริงและจากจุดนี้เองปัญหาใหญ่ก็ได้เกิดขึ้นเนื่องจากผู้เขียนนิยายอย่างนายเอียนเฟลมิงนั้นได้มีการเอาบทภาพยนตร์นี้ไปดัดแปลงต่อแล้วเขียนมันออกมาเป็นนิยายภาค Thunderball ที่มีการตีพิมพ์ในปี 1961 โดยที่ไม่มีการให้เครดิตนายเควินแมคคอรีและนายแจ็คไวติงแฮมแม้แต่นิดเดียว ทั้งๆที่บทภาพยนตร์ต้นฉบับนั้น พวกเขาทั้ง 3 คนร่วมกันเขียนมันขึ้นมา ซึ่งก็นำไปสู่การฟ้องร้องกันในชั้นศาลและผลก็ปรากฏว่านายเควินแมคคอรีเป็นฝ่ายชนะคดี โดยตัวเขานั้นจะได้รับเครดิตเมื่อมีการสร้างภาพยนตร์ภาค Thunderball ออกมา ซึ่งภาคนี้ก็มีการเปิดตัวในปี 1965 อีกทั้งนายเควินแมคคอรีก็ยังได้รับสิทธิ์ในการสร้างภาพยนตร์เจมส์บอนด์เป็นของตัวเองหนึ่งภาค แต่ต้องรอให้เวลาผ่านไปอย่างน้อย 10 ปี ซึ่งในเวลาต่อมานายเควินแมคคอรีก็ได้เอาบทภาพยนตร์เดิมนี้มาดัดแปลงใหม่ จนได้ออกมาเป็นภาค Never Say Never Again ที่ออกฉายอย่างเป็นทางการในปี 1983 ซึ่งในภาคนี้แม้จะได้นักแสดงเจ้าเก่าอย่างชอนคอนเนอรีมารับบทเป็นเจมส์บอนด์เหมือนเดิม แต่สุดท้ายแล้วภาคนี้ก็ไม่ถูกนับให้อยู่ในจักรวาลหลักของเจมส์บอนด์อยู่ดี อันดับที่ 6 เคยเป็นผู้ชาย หนึ่งในเอกลักษณ์ของภาพยนตร์เจมส์บอนด์ที่มีมาอย่างเนิ่นนาน ก็คือการที่มีนักแสดงสาวสวยมารับบทเป็นผู้หญิงของเจมส์บอนด์ซึ่งในปี 1981 ก็ได้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนี้ขึ้นมา โดยมีสื่อพาดหัวข่าวว่ามีหนึ่งในผู้หญิงของเจมส์บอนด์นั้นเป็นผู้ชาย ซึ่งประเด็นนี้ก็ได้เกิดขึ้นในภาค In For Your Eye Only ที่มีนางแบบสาวสวยอย่างแคโรไลน์ตูล่าคอเซมาเป็นนักแสดงรับเชิญพิเศษในฉากสระว่ายน้ำซึ่งดูเผินๆแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร แต่ทว่าหลังจากที่ภาพยนตร์เปิดตัวได้ไม่นาน สื่อของอังกฤษอย่าง News of the World ก็ได้มีการพาดหัวข่าวว่ามีหนึ่งในผู้หญิงของเจมส์บอนด์นั้นเป็นผู้ชาย เนื่องจากนางแบบสาวคนนี้ แท้จริงแล้วเธอคือผู้ชายที่แปลงเพศมาเป็นผู้หญิง และด้วยข่าวนี้เองก็ได้เกิดเป็นกระแสใหญ่โตในเวลานั้น และมันทำให้ชีวิตของนางแบบสาวผู้นี้ต้องพลิกผัน จากที่มันจะเป็นก้าวสำคัญในการเป็นนักแสดงของเธอ ก็กลายเป็นได้รับคำวิจารณ์ในเชิงลบอย่างหนักหน่วง จนทำให้เธอถึงขนาดอยากฆ่าตัวตาย แต่โชคดีที่สุดท้ายนั้นเธอผ่านมันมาได้ และสามารถก้าวเดินต่อในเส้นทางของนางแบบต่อไป อันดับที่ 5 ความเห็นของแดเนียล เครก มีนักแสดงชายมากมายที่ต้องการรับบทเป็นเจมส์บอนด์ เพราะนอกจากจะเป็นตัวละครที่พวกเขาชื่นชอบแล้ว บทบาทนี้ยังทำให้นักแสดงมีชื่อเสียงและเงินทองเพิ่มมากขึ้น แต่ถึงอย่างนั้นนักแสดงแดเนียล เครกได้เคยให้สัมภาษณ์ที่ทำให้แฟนๆต้องตกใจ ซึ่งหลังจากภาคสเปกเตอร์นิตยสารไทม์เอาได้สัมภาษณ์เขาว่าตัวเขานั้นจะรับบทเจมส์บอนด์ต่อหรือไม่ และทางแดเนียล เครกก็ได้ตอบกลับไปว่าเขายอมกรีดข้อมือตัวเองซะยังจะดีกว่ามารับบทเจมส์บอนด์ต่อ และสิ่งที่เขาต้องทำก็คือเดินหน้าต่อไป โดยที่ไม่ต้องสนใจว่าใครจะมารับบทนี้ต่อจากเขา ซึ่งบทสัมภาษณ์นี้ก็ได้สร้างความตกใจให้กับแฟนๆเป็นอย่างมาก แต่ถึงอย่างนั้นในเวลาต่อมาเดนิเอล เครกก็ยังมารับบทเจมส์บอนด์ในภาคต่อไปอยู่ดี ซึ่งภาคดังกล่าวก็มีชื่อว่า No Time to Die ที่มีแผนจะออกฉายในปี 2021 นี้ อันดับที่ 4 เจมส์บอนด์จูเนียร์ เป็นเวลานานหลายทศวรรษที่เจมส์บอนด์นั้นปรากฏตามสื่อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นนิยาย ภาพยนตร์ วิดีโอเกมและการ์ตูน ซึ่งสิ่งเหล่านี้ส่วนใหญ่แล้วก็จะประสบความสำเร็จ และสามารถสร้างรายได้มหาศาลให้แก่ผู้จัดสร้าง และท่ามกลางความสำเร็จเหล่านี้ก็ยังมีอีกหนึ่งสิ่งที่แฟนๆบางส่วนยอมรับไม่ได้ ถึงขนาดที่ไม่ต้องการให้มีความเกี่ยวข้องกับเจมส์บอนด์เลยด้วยซ้ำไป และนั่นก็คือการ์ตูนเจมส์บอนด์จูเนียร์ที่มีการออกฉายในปี 991 มีการทำออกมาฉายทั้งหมด 65 ตอน โดยเนื้อเรื่องคือการผจญภัยของเจมส์บอนด์จูเนียร์ที่เป็นหลานชายของเจมส์บอนด์และในการ์ตูนก็มีตัวละครต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเวอร์ชันภาพยนตร์อยู่มากมาย ไม่ว่าจะเป็นตัวละคร IQ ที่เป็นหลานชายของคิวโกลดี้ฟิงเกอร์ที่เป็นลูกสาวของโกฟิงเกอร์อีกทั้งยังมีการต่อสู้กับผู้ร้ายที่มีอยู่จริงในจักรวาลภาพยนตร์ซึ่งถือได้ว่าเป็นสิ่งขัดหูขัดตาแฟนๆเจมส์บอนด์เป็นอย่างมากเพราะเป็นที่รู้กันดีอยู่แล้วว่าตัวของเจมส์บอนด์นั้นเป็นเด็กกำพร้าดังนั้นเขาก็ไม่น่าจะมีหลานชายหรือการที่ตัวละครผู้ร้ายบางตัวในการ์ตูนนั้นมีการดัดแปลงจากภาพยนตร์มากเกินไปอย่างเช่นการทำให้มีหน้าตาคล้ายกับมนุษย์ต่างดาวซึ่งแฟนๆเจมส์บอนด์ทั้งหลายก็ไม่ถูกใจสิ่งนี้ อันดับที่ 3 คำวิพากษ์วิจารณ์ในยุคแรกๆนี่คือคำวิพากษ์วิจารณ์ในยุคแรกๆของภาพยนตร์เจมส์บอนด์เนื่องจากในภาพยนตร์นั้นมีการดัดแปลงไปจากนวนิยายมากพอสมควร โดยในนวนิยายต้นฉบับของเอียนเฟลมิงนั้นตัวละครเจมส์บอนด์ต้องต่อสู้กับพวกคอมมิวนิสต์ในทุกที่ที่เขาไปเยือน และในภาพยนตร์ก็ลดทอนสิ่งที่เกี่ยวข้องกับสงครามเย็นไป ยกตัวอย่างเช่นในนวนิยายเจมส์บอนด์ต้องต่อสู้กับหน่วยข่าวกรองของโซเวียตที่มีชื่อว่าสเมิร์ชแต่ในภาพยนตร์นั้นกลับถูกแทนที่ด้วยองค์กรสเปกเตอร์หรืออย่างในกรณีของอุปกรณ์สายลับที่ในนวนิยายจะเน้นการสอดแนมและใช้วิธีการต่างๆเหมือนกับยุคสงครามเย็นแต่ทว่าในภาพยนตร์นั้นกลับมีการใช้เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยแทนไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์สายลับหรือแม้แต่ข้าวของเครื่องใช้ของเจมส์บอนด์ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็ขัดอกขัดใจนักวิจารณ์ในยุคแรกๆเป็นอย่างมากเนื่องจากพวกเขามองว่ามันเป็นการส่งเสริมให้ผู้คนคลั่งไคล้วัตถุนิยมและทำลายความคลาสสิกแบบดั้งเดิมของนวนิยายไปแต่ถึงคำวิจารณ์ในยุคแรกจะเป็นแบบนั้นแต่กาลเวลาก็ได้พิสูจน์แล้วว่าสิ่งเหล่านี้ก็ได้กลายเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของภาพยนตร์เจมส์บอนด์ไปแล้ว อันดับที่ 2 จากมาร์ตินี่สู่ไฮเนเกน เป็นเวลาเนิ่นนานแล้วที่แฟนๆรู้กันดีว่าเจมส์บอนด์นั้นคือชายผู้รักการดื่มมาร์ตินี่เป็นชีวิตจิตใจ แต่ทว่าในภาพยนตร์เจมส์บอนด์ยุคหลังๆมานี้ก็ดูเหมือนว่าบางครั้งเครื่องดื่มของเขาก็จะเปลี่ยนไป อย่างเช่นในภาค Skyfall ก็มีฉากที่เจมส์บอนด์ดื่มเบียร์ไฮเนเกนซึ่งเบื้องหลังก็คือว่าทางไฮเนเกนนั้นได้เป็นสปอนเซอร์ให้กับภาค Skyfall และแม้แต่นักแสดงแดเนียลเครกก็ยังเคยไปแสดงโฆษณาของเบียร์ไฮเนเกนในฐานะของตัวละครเจมส์บอนด์อีกด้วย ซึ่งการดื่มไฮเนเกนที่ว่านี้มันก็ขัดต่อภาพลักษณ์ของเจมส์บอนด์เป็นอย่างมากเพราะตัวละครเจมส์บอนด์นั้นโปรดปรานมาร์ตินี่มากกว่าอะไรทั้งหมดอีกทั้งการ tie-in ไฮเนเกนในภาพยนตร์นั้นก็ทำออกมาแบบโต้งๆมากเกินไปและมันก็ขัดใจแฟนๆเป็นอย่างมาก อันดับที่ 1 มุมมองที่มีต่อเจมส์บอนด์ สำหรับตัวละครอย่างเจมส์บอนด์นั้นมีมุมมองอยู่2แบบที่เป็นที่กล่าวขวัญถึงมุมมองแรกคือผู้คนมองว่าตัวละครนี้เป็นแบบอย่างที่ดีเขาคือชายที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความกล้าหาญมีความมุ่งมั่นไม่ยอมแพ้มีบุคลิกภาพดีและมีเสน่ห์ดึงดูดใจเป็นอย่างมากซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้ชายหลายคนอยากเอาเป็นแบบอย่างและอยากเป็นให้ได้เหมือนตัวละครเจมส์บอนด์แต่ทว่าในอีกมุมมองหนึ่งนั้นกลับมองว่าเจมส์บอนด์คือตัวอย่างที่เลวร้ายที่สุดเท่าที่ผู้ชายคนหนึ่งจะเป็นได้ยกตัวอย่างเช่นความคิดเห็นของนักแสดงแมตต์เดมอนที่ตัวเขาได้เคยกล่าวไว้ว่าเจมส์บอนด์นั้นเป็นเพียงแค่ผู้ชายที่ชอบเข้าสังคมเที่ยวดื่มมาร์ตินี่และนอนกับผู้หญิงไปเรื่อยอีกทั้งยังเป็นฆาตกรที่สังหารผู้คนเป็นผักปลาและทั้งหมดนี้ไม่ใช่สิ่งที่ดี หรืออย่างในกรณีของดร.โรเบิร์ตแฮร์จากมหาวิทยาลัยบริติชโคลัมเบียได้กล่าวว่าตัวละครเจมส์ บอนด์นี้เข้าข่ายป่วยทางจิตอยู่หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นการแสดงออกด้วยเล่ห์เหลี่ยมต่างๆการสังหารผู้คนโดยไม่รู้สึกผิดการมีเจตนาซ่อนเร้นและรวมไปถึงพฤติกรรมทางเพศของตัวละครตัวนี้ด้วยและยิ่งเจมส์ บอนด์ทำสิ่งเหล่านี้ได้แล้วยังรู้สึกปกติต่อหน้าคนอื่นราวกับว่าไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นมันยิ่งทำให้เขาดูเหมือนผู้ป่วยที่น่าเป็นห่วงเข้าไปใหญ่หรือบางคนถึงขนาดกล่าวว่าด้วยคุณลักษณะต่างๆที่เจมส์ บอนด์มีทั้งหมดนี้หากมันไปปรากฏอยู่ในภาพยนตร์เรื่องอื่นตัวละครตัวนี้จะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากตัวร้าย